เราอยู่กันหน้าที่ 45 นะครับ แบบฝึกหัดนี้ยังให้เป็นเรื่องของการหารเศษส่วนเหมือนเดิมครับ ทีนี้มีปนกันทั้งเรื่องของเศษส่วนที่เป็นจำนวนคละเศษเกินนะครับ แล้วก็มีจำนวนนับอะไรต่างๆ เข้ามาทำการปนด้วย เอาไม่เป็นไรเรามาดูวิธีทำเลยนะครับ ว่าแต่ละวิธีนะครับ แต่ละแบบเรามีลักษณะของการขั้นตอนการทำงานยังไงบ้างนะครับ เราลอกโจทย์ไปเลยนะครับ ข้อที่ 1 แล้วก็แสดงวิธีทำไป นะเริ่มที่ข้อที่ 1 ก่อน วิธีทำครับ โจทย์ว่ายังไงครับ4เศษ1ส่วน2หาร2สิ่งที่เราเห็นก็คือเป็นจำนวนคละใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราจะทำให้4เศษ1ส่วน2เป็นเศษเกินก่อนนะครับ ก็จะได้9ส่วน2คิดทันไหม4 2 8นะครับ บวก1เป็น9เนาะ แล้วก็หารด้วย2ใช่ไหมครับ เราก็จะได้สเต็ปเดิมนะครับ เป็นลักษณะของเศษส่วนเหมือนเดิม จากนั้นขั้นตอนตรงนี้เราจะทำให้2กลายเป็นเศษส่วนถูกต้องไหม2กลายเป็นเศษส่วนก็จะได้9ส่วน2เหมือนเดิมก่อนนะครับ หารก็เหมือนเดิมก่อน แต่ว่าเราใส่เป็น2ส่วน1ทำให้มันเห็นก่อนนะครับว่าเป็นเศษส่วนเนาะ จากนั้น ทำอะไรต่อครับ เราเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วน ถูกต้องเนาะ ก็จะได้เท่ากับ9ส่วน2ไว้เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณกลับเศษเป็นส่วน จากนั้นเป็นยังไงครับรูปแบบ เราได้9คูณ1ครับ แล้วก็2คูณ2เนาะ เขียนในรูปของ ลักษณะของเศษส่วนที่ เป็นชุดอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เหมือนเป็นเศษส่วนตัวเดียวกันนะครับ เพราะว่าใช้ขีดยาวอันเดียว ก็จะได้9คูณ1คือ9แล้วก็2คูณ2ได้4นะ ขอขยับหน้าจอนิดหนึ่ง ได้9คูณ1ได้9ครับ ขอเขียนไม่ตรงเส้นนะ2คูณ2เป็น4ครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ตกจอนะครับ เราทำอะไรได้ครับ ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างง่ายนะครับ เศษส่วนอย่างง่ายก็คืออยู่ในรูปของเศษส่วนขั้นต่ำหรือเป็นจำนวนคละนะครับ อันนี้ทำให้เป็นจำนวนคละ4 1 4 4 2 8 ฉะนั้นจะได้2นะครับ2 4 2 8 จากนั้นก็จะเศษ1ก็จะเป็น9แล้วก็ส่วน4คำตอบข้อนี้คือ2เศษ1ส่วน4ครับ ข้อที่1นะ พอมันเป็นจำนวนคละก็ทำให้เป็นเศษเกินก่อน พออยู่ในรูปของเศษและส่วนปกตินะครับ เราก็ดำเนินการตามขั้นตอนที่เราทำมานะครับเราน่าจะคุ้นกันแล้วนะครับ ทีนี้มาดูข้อที่2ครับ แสดงวิธีทำลอกโจทย์นะครับ10หารด้วย2เศษ4ส่วน5 เราได้อะไรครับ เราแปลงให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะครับงั้น10ไว้เหมือนเดิมก่อน ทำทีละอันทีละอันนะครับ จะได้รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไง จะผิดแล้วเนี่ย ทำให้เป็นเศษเกินได้เท่าไหร่ครับ5คูณ2ได้10บวก4เป็น14นะครับ14เขียนเพลินๆก็ผิดได้นะ ฉะนั้นย้ำเสมอว่าพวกเราตรวจสอบด้วยนะครับ ต่อมาเป็นยังไงครับ เราก็จะทำให้อยู่ในรูปของ ผลคูณก่อนนะครับ เราใส่10เป็นส่วนหนึ่งก่อนก็ได้ก่อนเอาอย่างนี้ก่อนก็ได้ เอาให้มันเป็นสเต็ปแบบที่เป็นเศษส่วนกันก่อน แล้วเราก็จะได้ตัวหาร สเต็ปจริงๆ ถ้ามันเข้าใจมันลัดขั้นตอนได้นะครับ ฉะนั้นเพื่อนบางคนคุณครูอาจจะเฉลยแล้วทำแค่ 2-3 บรรทัดเองนะครับ ก็เสร็จแล้ว เพราะว่าอันนี้เขียนให้ ชัดเจนเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็จะได้10เพิ่มมาเป็นส่วนหนึ่งนะ2บรรทัดนี่แตกต่างกันตรงที่ ส่วนหนึ่งเนาะ จากนั้นเราก็จะทำการอะไรครับ เปลี่ยนเครื่องหมาย หารเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องกลับเศษกับส่วนด้วยครับ หรือเอาส่วนกลับมาคูณกันนั่นเองครับ อุ๊ย ผิด เป็น14ครับ แล้วก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนใช่ไหมครับ ก็จะได้10คูณ5 1คูณ14หรือว่า14นั่นเองครับ เขียนลัดมาเลยเนาะ โอเค ก็จะได้คำตอบเท่ากับ เท่าไหร่ครับ เราตัดก่อนก็ได้ครับ เวลาคูณจะได้น้อยลง เอา2ตัดเหลือ7นะฮะ7 2 14แล้วก็2ตัด10เหลือ5นะครับ ฉะนั้นจะได้5คูณ5เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ขอขยับนิดนึง5คูณ5ก็จะได้5 5 25ส่วนด้วย7เป็นจำนวน เศษเกินนะครับอ๋อเป็นเศษส่วนเกินนะ ก็ทำให้เป็นจำนวนคละก่อนแล้วกันนะครับ ถึงจะเอาไปต่อ7 1 7 7 2 14 7 3 21 21ไปถึง25เศษอีกเท่าไหร่ครับเศษอีก4เนาะ แล้วก็ส่วนด้วย7เหมือนเดิมครับ ฉะนั้นเราตอบครับ คิดอะไรออกมาได้ครับ3เศษ4ส่วน7ก็เอามาตอบ โอเคเนาะ งั้นมาดูข้อที่3กันครับ ข้อที่3เราแสดงวิธีทำนะครับ เขียนโจทย์ลอกมาก่อนนะครับ ข้อที่3นะครับ เขียนโจทย์ลอกมาก่อน6เศษ2ส่วน3ครับ หารด้วย เศษ2ส่วน3ทบทวนดูก่อนนะครับ ทบทวนโจทย์ ฉะนั้นเราก็เขียนลอกไปเลย แล้วก็แปลงให้กลายเป็นเศษเกินครับ 3 6 18 19 20 ครับนะบวกอีก2เป็น20 6 1 6 6 2 12 6 3 18เนาะ18แล้วมันต้องบวกอีก2นะครับที่เป็นเศษก็จะเป็น20แล้วก็ส่วน3เราแปลงมาแล้วตัวข้างหลังก็ตัวหารนี่เขียนไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับ แล้วเราก็ยังไงต่อครับ จัดการ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะครับแล้วใช้ส่วนกลับของเศษ2ส่วน3ส่วนกลับของเศษ2ส่วน3ก็คือกลับเศษกับส่วนนั่นเองครับ เราก็จะได้แบบนี้แล้วเราก็ จับคูณกันนะครับ20คูณกับ3นะฮะตัวเศษคูณกัน แล้วก็ตัวส่วนคูณกัน20คูณกับ3แล้วก็3คูณกับ2ได้คำตอบไหม ตัดกันก่อนก็ได้นะครับ ตัด3ไปเลยครับ3ตัด3ได้1กับได้1 2ตัด20ได้2ได้1 20เหลือ10ครับเหลือ10คูณ1ได้เท่าไหร่ครับ10 1 10ส่วน1นะครับเพราะ1คูณ1ได้1นะ ส่วน10ฉะนั้นตอบ10ครับ เพราะว่าเศษ1ส่วน10ก็คือ10เนาะ ตอบ10ข้อที่4กันดีกว่าครับ ลอกโจทย์ ตอนนี้เห็นว่าเป็นจำนวนคละ เป็นตัวหารบ้างนะครับ ก็เอาตัวตั้งตั้งไว้ก่อนนะครับ เจอจำนวนคละเราจะทำการแปลงให้กลายเป็นรูปของเศษเกินก่อนนะครับ10คูณ2ได้20บวก7เป็น27นะฉะนั้นส่วน10ไว้เหมือนเดิมครับ ก็จะได้18ส่วน25หารด้วย27ส่วน10ขั้นตอนถัดมาเราจะทำการแปลงให้อยู่ในรูปของการคูณนะครับ ขอโทษที18ส่วน25ครับ ไปเขียน10มาจากไหนเอ่ย คูณด้วยส่วนกลับนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็เอาส่วนกลับของ27ส่วน10ก็คือกลับเศษกับส่วนนั่นเองครับ มาเป็นตัวคูณ แล้วเราก็จะได้รูปอีกรูปหนึ่งนะครับก็คือ18คูณ10ส่วนด้วย25คูณ27 มันก็คือตัวเดียวกันเนาะ มองให้มันเป็นตัวเดียวกัน นะครับ เปลี่ยนจากขีด2ขีดมาเป็นขีดเดียว คูณเดียวมาเป็นคูณ2อันนะครับ เท่านั้นเองครับ แล้วก็ ตัดได้ไหมเนี่ย ตัดได้เราจะตัดไหม เราใช้5ตัดก่อนก็ได้นะครับ 5ตัดได้ 5 5 25 5 2 10 นะครับ ต่อมาใช้ 3 ก็ได้ตัดได้เนาะ 3 5 15 3 6 18 ครับ 3 7 21 3 8 24 3 9 27 นะ 3 9 27 ตัดได้อีกนะครับเนี่ย ตัดอีกรอบหนึ่งตัดอีกรอบหนึ่ง ก็เอาเป็น3ไปตัดนะครับ 3 3 อุ้ยโทษที 3 2 6 นะครับ 3 3 9 โอเคครับ ฉะนั้นเราจะได้2คูณ2ซึ่งเท่ากับ4ข้างบนเป็น2คูณ2นั้นเดี๋ยวใครไม่ทัน ตรงนี้เราตัดไป2รอบนะครับ ได้2กับ2นะ คูณกันได้4ครับ ส่วนข้างล่างเป็น5กับ3นะครับ ที่เหลือ ฉะนั้นเอา5กับ3คูณกัน ได้15นะครับ 3 5 15 ได้เศษ4ส่วน15ทำเป็นเศษส่วนขั้นต่ำได้อีกไหม มันเป็นเศษส่วนขั้นต่ำอยู่แล้วเนาะ เศษส่วนอย่างต่ำอยู่แล้ว ก็ตอบไปเลยครับ ตอบ เขียนไม่ตรงเส้นนี่ย้ำอีกทีนะ เพราะว่า ไม่ได้เน้นนะ พวกเราต้องเขียนให้ดีๆด้วยถ้าเกิดว่าเขียนบนกระดาษมีเส้นนะครับ โอเค เหลืออีก2ข้อมาดูกันเลย ข้อที่5แสดงวิธีทำ6เศษ1ส่วน6หารด้วย37ส่วน12นึกตามเลยครับจะทำอะไรก่อนนะครับ6 6 36บวก1ครับนี่6 6 6คูณ6นะฮะ36บวก1เป็น37 37ส่วนอะไรครับส่วนเหมือนเดิมก็คือส่วน6เหมือนเดิมนะครับ หารด้วย37ส่วน12อันนี้คือเราเอาไว้คงเดิมก่อนนะครับเราเปลี่ยนแค่ตัวข้างหน้าให้เป็นเศษเกินนะครับแล้วเราค่อยมาทำการหารนะครับซึ่งเราจะหารเศษส่วนได้ก็คือใช้วิธีการ เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษกับส่วนหรือว่าส่วนกลับของ37ส่วน12ก็คือ เศษ12ส่วน37สลับกันนะครับ เปลี่ยนรูปอีกครั้งหนึ่งครับ37คูณ12จริงๆบางคนยังไม่เข้าใจเลยใช่ไหมครับว่าต้องเขียนสลับกันอย่างนี้ทำไมไม่จับคูณกันไปได้เลยนะครับมันเขียนให้อยู่ในรูปที่เป็นเศษส่วนตัวเดียวนะครับอย่างเงี้ยคือขีดยาวเดียวๆเนี่ย ขีดยาวไปเลยเนี่ยมันเป็นเศษส่วนตัวเดียวครับแต่ว่าอยู่รูปของข้างบน รูปของตัวนี้นะครับมันเป็นเศษส่วน2ตัวคูณกันแต่รูปนี้เป็นมองว่าเป็นเศษส่วนตัวเดียวแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นขีดอันเดียวเนาะ ทำให้มันคุ้นเคยนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นนะครับ ตัด 6 ได้ครับ 6 1 6 6 2 12 นะครับ37 ตัดกันได้ครับ37 1 37 37 1 37 ฉะนั้นข้างบนจะได้1คูณ2ได้เท่าไหร่1คูณ2ได้2ข้างล่างได้1คูณ1นะฮะได้1คำตอบคืออะไรครับเห็นเป็นอย่างนี้คำตอบ2ส่วน1ก็คือ2นั่นเองครับฉะนั้นตอบ2ถ้าเราเข้าใจวิธีทำแล้วเจอว่าทำผิดเราก็ทำให้มันถูกต้องนะครับอย่าไปลอกส่งเดชโอเคนะ ไปที่ข้อที่6นะฮะข้อสุดท้ายของหน้านี้แล้ว ลอกโจทย์ครับ4เศษ4ส่วน5หารด้วย3เศษ3ส่วน11นะครับลอกโจทย์เสร็จแล้วเราแปลงให้กลายเป็นเศษเกินทั้งคู่นะครับเศษเกินทั้งคู่ได้เท่าไหร่ครับ24ส่วน5เนาะ ตัวแรกได้24ส่วน5และตัวข้างหลังนะครับ3คูณ11ก็ได้33บวก3ได้36 36ส่วนด้วยอะไรส่วนด้วย11นะเพราะตัวส่วนยังคงเท่าเดิมนะครับ แล้วเราก็จัดการ หารได้แล้วครับด้วยการ ทำอะไร หารได้ด้วยการเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ แล้วก็ใช้ส่วนกลับเข้ามาคูณ หรือว่ากลับเศษกับส่วนย้ำอีกแล้วนะครับ แล้วก็เขียนในรูปใหม่ คูณ11นะครับ ข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่างครับ แล้วเป็นยังไงต่อ เป็นยังไงต่อครับเห็นเลขคู่เราตัดก่อนก็ได้ครับ เอา12ไปตัดนะ12 1 12 12 2 24 12 3 3 16โอเคได้ข้างบนเป็น2คูณ11ได้22 5คูณ3ได้15ได้22ส่วน15ทำให้เป็นจำนวนคละดีกว่าครับ ก็จะได้15 1 15 15 2 30ฉะนั้นได้แค่15 1เนาะ ได้แค่15 1 15แล้วก็เศษอีก7ครับ ส่วน15ตอบได้แล้วครับตอบ ดูให้ชัดเจนว่าทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้หรือเปล่านะครับ อันนี้คือเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว แล้วก็เป็นเศษส่วนอย่างง่ายแล้วด้วยนะครับฉะนั้นตอบเลย1เศษ7ส่วน15ครับ เรียบร้อยสำหรับหน้าที่45ครับ